ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอลโดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 8 มีนาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ห้อง VIP กันอีกแล้วนะครับ ผลบอลที่อาจารย์ให้ไว้เมื่อคืน PSV Eindhoven ครับชนะไป 3-1 กินเต็มนะครับ ยินดีกับสมาชิก VIP ทุกท่านด้วยครับ ช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ กินเต็มกันมาเป็นยาวนานเป็นเดือนแล้วนะครับ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆครับ ใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่หน้าFacebook นะครับ ก็แอดกันมาที่ Kendokoty ครับ หรือใครอยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้ว หรือใครที่จะติดตามที่แฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดหลังโกครับ อาจารย์มีแฟนเพจใหม่แล้วนะครับ ก็จะลงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล ไว้ให้ที่นี่ทุกวันครับ พบปะพูดคุยกันที่นี่กันได้ทุกวันครับ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยครับ สำหรับคิวทองมามองบอลวันนี้ครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้ 2 คู่ 2 ตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างเชลซีพบ เอเวอร์ตัน ตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านเชลซีลงเตะมาแล้ว 27 นัด ชนะ 13 เสมอ 8 แพ้ 6 ได้ 42 เสีย 25 มี 47 คะแนนรั้งอันดับ 4 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันลงเตะมาแล้ว 26 นัด ชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 8 ได้ 39 เสีย 33 มี 46 คะแนนรั้งอันดับ 5 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเชลซีครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะ 3 เสมอ 2 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับ ย้อนไปดูสัก 5 นัด เป็นเชลซีเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 เอเวอร์ตันชนะเชลซี 2-0 เอเวอร์ตันชนะเชลซี 3-1 เชลซีชนะเอเวอร์ตัน 4-0 และนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นเอเวอร์ตันชนะเชลซี 1-0 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านเชลซีครับ ผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องตั้งแต่นะครับเปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่มา ฟอร์ม ดูดีขึ้นอย่างเยอะเลยต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะ 10 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่นพวกเขายังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับ และยังเก็บชัยได้ถึง 8 เกมติดต่อ8 เกมด้วยกันเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องบอกเลยว่า 3 เกมหลังมานี้พวกเขากลับมา top form อีกครั้งนะครับ 3 เกมเก็บได้ถึง 9 แต้มเต็มเลยทีเดียว วันนี้บุกมาเจอกับเชลซีที่ฟอร์มดูดีเหมือนกันนะครับ น่าจะสู้กันได้สนุกสูสีเลยทีเดียวครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เชลซีเป็นต่อ 1 ลูก-5 ลูก-89 ต่อกับได้น้ำ 92 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองเอเวอร์ตันไปดีกว่าครับ วันนี้ 3 เกมหลังสุดมานี้เอเวอร์ตันเล่นได้เหนียวแน่นมากๆนะครับ ชนะเกม0ทั้ง 3 นัด ถือว่ากองหน้าและกองหลังเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับ กับราคา 1 ลูกแบบนี้อาจารย์มองว่าน่าลองมากๆครับ โอกาสที่จะเสมอกันมีเยอะเลยพอสมควรนะครับ ถึงจะแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดครับวันนี้จึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่ 2 วันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมพบกับลีดยูไนเต็ดครับ ไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมลงเตะมาแล้ว 26 นัด ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 7 ได้ 40 เสีย 31 มี 45 คะแนนรั้งอันดับ 6 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนทีมเยือนลีดลงเตะมาแล้ว 26 นัด ชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 13 ได้ 43 เสีย 44 มี 35 คะแนนรั้งอันดับ 11 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนลีด ชนะ 2 แพ้ 3 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาเราย้อนไปดูสัก 5 นัดเป็นเวสต์แฮมเสมอลีด 1-1 ลีดชนะเวสต์แฮม 2-1 เวสต์แฮมเสมอลีด 2-2 ลีดเสมอเวสต์แฮม 1-1 และนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นลีดแพ้เวสต์แฮม 1-2 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ฟอร์มดีฟอร์มดูแผ่วๆไปบ้างนะครับ แต่รวมๆกันก็ยังดูดีอยู่นะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุด พวกเขามีหลุดแพ้ไปให้กับทีมใหญ่ไปเพียง 2 เกมเท่านั้น และเก็บชัยได้ถึง 7 เกมด้วยกันเลยทีเดียว ส่วนทีมเยือนลีดผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ดูแล้วยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลย เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยได้แค่เพียง 4 เกมเท่านั้น และแพ้ไปถึง 6 เกมติด6 เกมด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องบุกมาเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมที่ฟอร์มเล่นในบ้าน ถือว่าดุดันทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ จึงดูว่าเหนื่อยอีกวันแน่ๆครับสำหรับทีมเยือนวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้เจ้าบ้านเวสต์แฮมเป็นต่อปปบวก10ครับปบวก87ต่อกับเสียน้ำ84ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อเวสต์แฮมไปดีกว่าครับวันนี้ทีมเยือนฟอร์มรวมๆเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลยนะครับยิ่งเวลาไปเป็นทีมเยือนด้วยดูแกว่งๆตลอดเวสต์แฮม10เกมชนะได้ถึง7เกมถือว่าฟอร์มดูมั่นคงกว่าเยอะเลยนะครับกับราคาแค่ปปอาจารย์มองว่าน่าต่อมากๆครับบทกันไปบทกันมาโอกาสเวสต์แฮมบทเก็บชัยไปได้แน่ๆวันนี้จึงให้ต่อไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผล2ตัวครับที่อาจารย์ให้วันนี้ครับก็คือให้ลองเอเวอร์ตันและให้ต่อเวสต์แฮมไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาที่ Kendokoty 789ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆเลยครับช่วงนี้รับจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะครูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ